อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ คุณผู้ชมที่กำลังรับชมช่องสาวองครักษ์วาไรตี้ วันนี้นะคะดิฉันสาวองครักษ์ค่ะกำลังจะเดินทางออกนอกบ้านนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เรากำลังจะเดินทางไป ศาลากลางจังหวัดอ่างทองค่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการทำงานนะคะของ เอ่อราชการนะคะ วันนี้เราจะไปที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทองกันค่ะ และเราก็ไม่ได้ไปมือเปล่านะคะ วันนี้จะนำ สิ่งจักสานค่ะที่ มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วนะคะ สิ่งนั้นก็คือนี่เลย กระบุงน้อยค่ะ อันนี้คือกระบุงนะคะ หลายคน เรียกรวมกันเป็นตะกร้า <laughs> ซึ่งมันไม่ใช่ตะกร้านะคะ อันนี้กระจาดค่ะ น้อยจริงๆนะคะคุณผู้ชม เห็นอย่างนี้ไม่ใหญ่นะคะ ขออนุญาตเอามือเข้าไปในในกล้องนิดนึงนะคะ ไม่ใช่ในกล้องในในภาพเนี่ยเนี่ยนะคะ ดูมือสาวองครักษ์ค่ะ นะคะ แล้วนี่นะ คือกระบุงนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามมากเลยเบอร์นี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ มือนะคะ และนี่กระบุงนะคะ และอันนี้กระจาดน้อยค่ะ นี่นะคะ ขอบปากไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวเราดูดูกันแล้วกันนะว่าขอบปากได้เท่าไหร่นะ เพราะว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากี่นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไม้บรรทัดมาวัดกันเลยว่าขอบปากเท่าไหร่กันแน่นะคะ ครู่หนึ่งค่ะ แวบมาแล้วค่ะ ได้ยินเสียงนกร้องนะคะ นกเขามากินกล้วยนะคะ นี่ค่ะมันคือไม้บรรทัดนะคะ เราจะมาวัดขอบปากกันเลยนะคะว่า มันมันเท่าไหร่กันแน่นะคะ โฟกัสหน่อยค่ะ อืม นี่นะคะ ขอบปากอยู่ที่ สี่นิ้วครึ่งเกือบห้านิ้วนะคะ อันนี้ค่อนข้างใหญ่นะ นี่ห้านิ้วนะคะ ถือว่า ห้านิ้วละกันเกือบเกือบห้านิ้วนะคะ ถือว่าใหญ่นะ เราเคยทำสองนิ้วสามนิ้ว สามนิ้วนะสองนิ้วไม่ได้ นี่คือ สี่นิ้วครึ่งค่ะ เห็นไหมคะครึ่ง อันนี้เป็นนิ้วนิ้วนะคะ ข้างล่างนะนิ้วนิ้ว ข้างบนนะเป็นเซนติเมตรนะคะ ประมาณสี่นิ้วครึ่ง นิ้วนะคะ มาดูกระจาดกันบ้าง นี่กระจาดนะคะ มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วนะคะ กระบุงกระจาดเนี่ยนะคะ คนโบราณเขาใช้กัน เราก็สืบสานอนุรักษ์นะคะ ของไทย อันนี้อยู่ที่ เอ่อ กี่นิ้วน่ะ สี่นิ้วครึ่งเหรอคะ สี่นิ้วครึ่งนะคะ เกือบเกือบเท่ากันนะคะ อันนี้ก็คงจะเท่ากัน อันนี้ อันนี้อยู่ที่ เท่าไหร่นะ ประมาณห้านิ้วนะคะก็คือประมาณห้านิ้วแหละนะสี่นิ้วครึ่งห้านิ้วนะคะ นี่เราก็ ความจริงก็จะทำเป็น ลักษณะที่เรียกว่าเออเขาเรียกอะไรนะสาแหรกได้นะแต่ว่าที่บ้านเราเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ทำสาแหรกเป็นเป็นอาชีพอะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็ทำได้แต่ว่ามันไม่มีเวลาทำนะคะก็คือเลียนแบบเขานั่นแหละปกติก็ไม่ได้ทำนะจะทำแต่กระบุงกระจาดนี่สวยงามนะคะ เนี่ยเราจะเป็นอย่างนี้นี่นะคะคุณผู้ชม เนี่ยน่ารักเดี๋ยวถ้าถ้าถ้าเป็นสาแหรกนี่ต้องเป็นโอกาสหน้านะคะเพราะว่า ไม่ทันแล้วนะคะเดี๋ยวเราต้องไปแล้วอันนี้ก็เพิ่งเคลือบสีเมื่อเมื่อวานนี้เองนะคะครั้งที่สอง เราจะมอบให้ประชาสัมพันธ์จังหวัดนะคะซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าท่านจะรับหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าท่านบอกว่าได้ไปหลายชิ้นแล้วนะคะเดี๋ยวจะต้องต้องต้องบอกว่าท่านต้องรับนะ เดี๋ยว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 เราไปดู คลิปข้างหน้ากันนะว่าว่าท่านจะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะคะจะรับหรือเปล่า จะจะอนุญาตให้ถ่ายหรือเปล่า <laughs> ปกติท่านก็ใจดีนะคะวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยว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 ดูว่าท่านจะสอนอะไรสาวองครักษ์บ้างนะคะ เช้าวันนี้นี่นะคะสวยงามสวยจริงๆคุณผู้ชมอันนี้นะถ้า บอกตามตรงนะคะว่า ในประเทศไทยสาวองครักษ์คิดว่าอาจจะ ไม่ได้ขายนะคะใจอะตั้งมั่นอยากที่จะส่งต่างประเทศเลยเพราะว่า แบรนด์นี้นะสิ่งที่สาวองครักษ์ทำหลายคนอาจจะ เขาทำกันเนี่ยบางทีก็ก็สวยนะคะสวยมากเลยสวยกว่าสาวองครักษ์อีกอะ ก็ก็ช่างนะคะแต่ว่าของสาวองครักษ์นี่บอกตามตรงว่าเสียความรู้สึกกับ กับกับอะไรเยอะแยะเลยนะคะเราก็เลยมีความตั้งมั่นว่าจะทำเก็บไว้แล้วก็จะส่งต่างประเทศเท่านั้นแล้วก็ห้ามต่อราคาเด็ดขาดนะคะจำไว้เลยนะคะว่าเอองานฝีมือเนี่ยอย่าไปต่อราคาเพราะว่า สิ่งที่เขาตั้งมาเนี่ยโดยเฉพาะคนที่ผลิตนะไม่ใช่คนที่แบบรับไปขายอะไรอย่างนี้นะคือเขาเนี่ย กำหนดราคามาแล้วนะว่าเนี่ยเขาพอใจเขาพอใจว่าเออราคาเท่านี้มันมันมันสมราคาที่เขาต้องการแล้วอะไรประมาณนี้นะคะไม่ต้องไปต่อราคาสมมติเนี่ยชิ้นละนะสมมตินะชิ้นละห้าร้อยบาทอะ เอาง่ายๆเลยชิ้นละห้าร้อยบาทเนี่ยสาวครักตั้งเนี่ยห้าร้อยบาทนะประเทศไทยเราเนี่ยห้าร้อยบาทสองสองชิ้นเนี่ยหนึ่งพันบาทหลายคนว่าอุ้ยต่อ เออพันหนึ่งใช่ไหม ฉันขอสักสองร้อยห้าสิบได้ไหม จบเลยนะคะ ไม่ต้องไปต่อเขาเพราะว่า หนึ่งพัน บาทที่เขาเขากำหนดมาเนี่ยนะคะคุณทราบไหมคะว่าไม้เนี่ยนี่อันนี้คือไม้ไผ่นะคะ ที่เขามาใช้เนี่ยที่สาวรักใช้เนี่ย ของดีทั้งนั้นเลยนะไม่ได้ว่าของแบบผิวๆแบบผิวๆทั้งนั้นเลยอะ คือคัดมาอย่างดีอะแล้วเนี่ยดูฝีมือสิปราณีตขนาดเนี้ย นะแล้วก็ลมควันแบบควันแบบ ไม่รู้สิเขาผลิตมาอย่างอย่างอย่างที่สุดอะ ถ้าคุณไม่ซื้อนะไม่ต้องต่อนะคะไม่ต้องไปหักคอซื้อเขานะคะ เพราะว่าเขาตั้งราคาไว้แล้วนะอย่างสาวองครักษ์เนี่ยถ้าอันนี้คือไม่ไม่เสียตังค์สักบาทเพราะว่าเป็นการมอบให้ด้วยความเคารพเราอยากให้ท่านได้เก็บไว้นะคะราคาไม่เกี่ยวนะคือถ้าพอใจจะให้เนี่ยราคาไม่เกี่ยวเลยแต่ถ้าขายก็คือจะแพง หรือว่าสมมุติเจอใครที่ชอบที่รักเนี่ยสาวองครักษ์อาจจะให้ฟรีเลย เพราะสิ่งนั้นคือสิ่งพิเศษและก็ทุกคนไม่ใช่ว่าที่จะได้นะคะจะชอบพูดคำนี้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะได้นะคะที่ได้ไปฟรีๆนี่คือพิเศษสุดจริงๆเราอยากที่จะให้คุณค่าที่คุณคู่ควรเพราะว่ากว่าจะได้แต่ละชิ้นเนี่ยทราบไหมคะว่ามัน โอ้โหมันใช้เวลาอะไรเยอะแยะมากเลยอะ <laughs> นะคะ เอาเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปกันนะว่าทาง ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดนะคะท่านวีรวรรณดัดเพชรเนี่ยท่านจะรับไว้หรือเปล่าแล้วก็จะมีอะไรยังไงบ้างตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวต้องออกจากบ้านแล้วตอนนี้ก็ใกล้แปดโมงแล้วนะคะนัดกับทางหัวหน้าสมพรมโนรัตน์นะคะอดีตประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทองเก่าไว้ที่ ไว้ที่สิบโมงแต่ว่าสาวครักจะไปก่อนนะคะเดี๋ยวเดินทางประมาณสักเกือบเกือบ เกือบเกือบชั่วโมงแหละขับไปสบายๆนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะขอบพระคุณนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าไปดูซิว่าทางประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทองท่านจะว่ายังไงบ้างนะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ